คลิปนี้กับการรีวิว poco f6 เครื่องนี้นะครับผมได้ใช้มาประมาณ สาม อาทิตย์นะโดยประมาณนะครับซึ่งก็ได้ลอง test เกมไปแล้วใครยังไม่ดู test เกมกดไปดูในช่องได้นะครับเป็นคลิปก่อนหน้านี้นะแล้วก็คลิปนี้เนี่ยกับการทดสอบการใช้งานมาตลอด สาม อาทิตย์ผมรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับตอนนี้ทุกคนอยู่ผมเตอร์ในช่อง TechLifeNow ช่องนี้นะครับปกติแล้วก็จะมีการรีวิวในส่วนของสมาร์ทโฟนแล้วก็ Tech Gadget อื่นๆอีกมากมายนะครับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็กด subscribe ติดตามด้านล่างนี้ได้นะครับรวมถึงใครต้องการจะสั่งซื้อเจ้าตัว f6 ตัวนี้เนี่ยลิงก์ก็อยู่ที่คำอธิบายคลิปและที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของราคาก่อนเลยแล้วกันตัว RAM แปดนะครับแล้วก็ ROM เอ่อสองร้อยห้าสิบหกจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะแล้วก็จะเป็นตัว RAM สิบสอง ROM ห้าหนึ่งสองนะครับก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแน่นอนครับถ้าตอนที่ทุกคนซื้อรอโปรเนี่ยมันก็จะถูกกว่านี้นะลองจัดสรรปันส่วนกันให้ดีว่าจะซื้อตอนไหนอะไรยังไงนะครับก็ไปกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์ที่ใต้คลิปนี้และที่คอมเมนต์แล้วนะครับรวมถึงไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องของเอ่อ ROM กันแล้วนะครับ ROM ทั้งตัวเอ่อสองร้อยห้าสิบหกและห้าหนึ่งสองเนี่ยจะใช้เป็นชนิดแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ นะครับสเปคที่ค่อนข้างที่จะท็อปแล้วแหละกับมือถือราคาเท่านี้ผมถือว่าดีมากๆแล้วนะครับอ่านเขียนข้อมูลไม่มีปัญหาแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอหรือว่าจะเป็นการเล่นโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆเนี่ยก็สบายหายห่วงแน่นอนนะครับสำหรับการจัดเก็บข้อมูลนะอันนี้ให้ข้อมูลส่วนต้นกันไว้ก่อนแล้วก็ส่วนแรกที่เราจะพาไปลงลึกกันเนี่ยก็คือในเรื่องของการดีไซน์นะครับการดีไซน์แล้วก็เรื่องของลำโพงนิดหน่อยๆเนี่ยว่ามันเป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัวนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยครับสำหรับการดีไซน์เนี่ยมีความแตกต่างจากรุ่นพี่ เอฟ ห้า ประมาณหนึ่งมีความสวยงามขึ้นวัสดุตัวเครื่องทำจากพลาสติกเมื่อสะท้อนแสงแล้วเนี่ยจะมีความแบบ glitter นิดนึงนะครับที่ฝาหลังตัวกล้องมีความใหญ่ขึ้นทำให้ดูมีความอลังการมากขึ้นนะครับฝาหลังมีความโค้งมนถึงขอบเครื่องที่เป็นแบบเรียบทำให้จับได้ง่ายสะดวกดีเลยสำหรับลำโพงมีสองตำแหน่งนะครับที่บนหน้าจอหนึ่งตำแหน่งแล้วก็ที่ด้านล่างตัวเครื่องหนึ่งตำแหน่งทางด้านขวาเวลาที่เราจับแบบเล่นเกมเนี่ยไม่บังแน่นอนนะครับสำหรับลำโพงทางด้านล่างเสียงโดยรวมทำออกมาได้ดีเลยมีมิติสมราคาขอบตัวเครื่องด้านล่างมีช่องสำหรับการใส่ซิมและขอบด้านบนเนี่ยจะมี ไอ อาร์ ให้สามารถใช้งานเป็นรีโมทได้ในส่วนนี้แล้วตัวเครื่องยังรองรับมาตรฐาน ไอ พี หกสิบสี่ ใช้ได้ในหลากหลายสถานการณ์อย่างแน่นอนรวมถึงน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยหนักเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากรัมเพียงเท่านั้นตรงนี้เนี่ยสร้างความสะดวกสบายพกพาได้สะดวกจริงๆนะครับเรียกว่าเป็นมาตรฐานที่ทาง POCO เนี่ยยังรักษาไว้ได้ดีจริงๆสำหรับในเรื่องของน้ำหนักส่วนนี้มาถึงส่วนของจอกันบ้างนะครับรุ่นนี้อัปเกรดจากรุ่นพี่มาประมาณหนึ่งเลยจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ พี แถมยังรองรับในส่วนของการแสดงผลแบบ สิบสอง บิต Color หรือว่าจะเป็น Dolby Vision เอช ดี อาร์ เท็น Plus เนี่ยก็สามารถแสดงผลได้ทั้งหมดเลยนะครับเรื่องของความสว่างจอจอสว่างสูงสุดได้ที่ สองพันสี่ร้อย นิตเมื่อใช้งานกลางแจ้งซึ่งส่วนนี้เนี่ยเหลือกินเหลือใช้แน่นอนนะครับถ้าเราต้องการจะไปใช้งานกลางแดดเนี่ยก็สามารถใช้งานได้สบายๆเลยส่วนของกระจกจะใช้ Gorilla Glass Victus นะครับตัวนี้ก็ใช้เป็นแบบมาตรฐานอยู่แล้วในตลาดนะอีกส่วนหนึ่งที่ถือว่าดีมากๆในรอบนี้นะครับกับ f6 ก็คือการสแกนนิ้วเนี่ยจากข้างเครื่องในรุ่น เอฟ ห้า ตอนนี้มาอยู่ที่ใต้จอแล้วนะครับสำหรับความเร็วเนี่ยถือว่าทำได้ดีม มากๆเลยนะครับไม่ได้แย่กว่ารุ่นในราคาเดียวกันเลยนะก็เรียกว่าสมกับราคามากๆเลยนะครับในส่วนนี้มาถึงในส่วนของชิปเซ็ตกันบ้างนะครับตัวนี้ใช้ แปด เอส Gen สาม เร็วใกล้เคียงกับ แปด Gen สอง เลยนะครับเรียกได้ว่าการใช้งานเนี่ยในส่วนของการเล่นเกมในคลิปที่แล้วเรามีการทำไว้แล้วนะครับก็สามารถไปดูกันได้นะใครที่ยังไม่ได้ดูนะแต่ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าใช้งานทั่วๆไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียถ่ายรูปดูหนังฟังเพลงเนี่ยชิปตัวนี้ใช้ได้แบบสบายๆหายห่วงแน่นอนครับถัดมากับเรื่องของกล้องกันบ้างนะครับรอบนี้ต้องบอกตามตรงว่าผมใช้งานแบบในชีวิตประจำวันทั่วๆไปเลยนะซึ่งก็จะไปในส่วนของการใช้งานตอนกลางคืนเป็นหลักนะครับถือว่าใช้งานได้แบบสบายๆมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืนหรือว่าตอนเช้าที่ผมไป test แบบแถวๆบ้านนะกล้องตัวหลัก ห้าสิบ เมกะพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดหก มี auto focus และกันสั่นมาให้สำหรับกล้อง ultra wide เนี่ยมีความละเอียด แปด เมกะพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับตัวนี้จะเป็น fix focus เป็นโฟกัสระยะเดียวนะสำหรับ ultra wide นะครับในแอปเขาจะโชว์เป็น ศูนย์จุดหก เอ็กซ์ นะส่วนนี้ถ่ายวิวหรือว่าถ่ายกลุ่มคนอะไรอย่างเงี้ยถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับถ้าคุณต้องการที่จะถ่ายครอบครัวหรือว่าถ่ายวิวอะไรเงี้ยกว้างๆก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะนะสำหรับระยะ ultra wide เนี่ยในแอปเขาจะเขียนไว้ที่ ศูนย์จุดหก เอ็กซ์ นะครับกล้องตัวนี้เหมาะสำหรับการถ่ายวิวหรือว่าถ่ายภาพกลุ่มแบบนี้ผมมองว่า work นะครับตัวนี้ได้ลองใช้ถ่ายวิวมานะครับสีสันเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยรายละเอียดถือว่าไม่แย่นะแต่ก็ถ้าจะให้ไปสู้กับพวกตัวท็อปเนี่ยมันก็คงไม่ได้นะครับเรียกได้ว่าทำได้ดีตามสเปคของมันเนาะในส่วนของกล้อง ultra wide นะครับถ่ายภาพกลุ่มคนถ่ายวิวเนี่ยถือว่าใช้งานได้แน่นอนนะฮะส่วนของกล้องหลักเนี่ยในแอปจะโชว์เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับความละเอียดก็ย่อจาก ห้าสิบ เมกะพิกเซลมาเป็น สิบสอง เมกะพิกเซลสำหรับการใช้งานโหมดทั่วไปนะครับส่วนตัวมองว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับในทุกๆสถานการณ์ทั้งตอนที่ถ่ายกลางคืนหรือว่าตอนที่ถ่ายที่มีแสงเนี่ยการเก็บรายละเอียดทำออกมาได้โอเคดีเลยเรียกว่าใช้งานได้แบบสบายๆนะครับสีสันออกมาสวย contrast dynamic range เนี่ยทำออกมาได้โอเคดีเลยนะครับรายละเอียดค่อนข้างครบโดยส่วนตัวชอบระยะนี้ที่สุดแล้วนะครับแล้วก็อีกระยะหนึ่งเนี่ยจะเป็นระยะที่ในแอปเขียนว่า สอง เอ็กซ์ นะซึ่งอันนี้จะใช้กล้องหลักแล้วก็ทำการ crop ให้เรานะครับมันจะทำให้เราได้อีกระยะหนึ่งแน่นอนมันก็คงไม่คมเท่ากับการที่มีกล้องแยกมาเป็นกล้อง tele หรือว่าอะไรอย่างนี้นะแต่ก็ช่วยให้เราได้ใช้ในหลายๆสถานการณ์ที่ต้องการภาพที่มันซูมขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยตรงนี้ซอฟต์แวร์เขาก็เข้ามาช่วยให้ภาพมันออกมาได้โอเคขึ้นใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับการเก็บแสงเก็บสีก็คล้ายกับกล้องตัวหลักเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการ crop มาเนาะแต่ก็แน่นอนครับภาพที่ถ่ายออกมามันก็เหมือนกับการที่เรา crop ภาพไปถ่ายเนาะมันก็อาจจะไม่ได้ชัดมากเหมือนกับการใช้กล้องเต็มๆเซนเซอร์นะครับแต่ก็โดยรวมสีสันโอเค contrast dynamic range ก็โอเคครับไม่ได้แย่เลยสำหรับกล้องตัวนี้นะ
มาพูดถึงเรื่องของกล้องหน้ากันบ้างนะครับ กล้องหน้าเนี่ยเขาให้ความละเอียดมาที่ ยี่สิบ เมกะพิกเซลนะครับสำหรับตัวนี้ ซึ่งภาพอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลย ก็จะเห็นว่าเซลฟี่ภาพออกมาเก็บแสงเก็บสีได้ค่อนข้างดีนะครับ Dynamic Range Skin Tone ต่างๆเนี่ยกับราคาของมันผมมองว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ ไม่ได้แย่นะเออเนื่องด้วยวันนี้แสงมันอาจจะไม่ค่อยสวยมันก็ได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ แล้วก็สำหรับในเรื่องของวิดีโอกล้องหน้านะครับเขาก็จะให้ความละเอียดสูงสุดที่ record ได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เฟรมนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการถ่ายที่ สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะ เพราะว่าผมถ่ายวิดีโอทั้งหมดเป็น เฟรม สามสิบ เฟรมนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้ายืดสุดแขนได้ระยะประมาณนี้ ถ้าคุณมีไม้จับน่าจะดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าถ้าผมเอาแบบไม่เมื่อยผมก็ถือประมาณนี้ก็ได้แค่นี้นะครับ ก็โอเคนะครับ แล้วก็ในเรื่องของวิดีโอกล้องหลังขอเสริมนิดนึงแล้วกัน วิดีโอกล้องหลังเนี่ยได้ความละเอียดสูงสุดที่ สี่ เค หกสิบ นะครับ ซึ่งก็จะมีวิดีโอประกอบตามนี้ แต่แน่นอนครับว่าผมไม่ได้บันทึกที่ หกสิบ เหมือนเดิม เพราะว่าวิดีโอเรา render ออกมาเป็น สามสิบ เฟรมนะครับ ก็จะเป็น สี่ เค สามสิบ ก็จะได้ภาพเป็นแบบนี้ การเก็บแสงเก็บสี dynamic อะไรต่างๆ ค่อนข้างทำได้สวยงามดีเลยนะครับผมมันไม่ได้แย่กับมือถือราคาเท่านี้ แล้วก็ได้สเปคแบบเต็มๆวิดีโอภาพต่างๆได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยแล้วนะ แล้วก็ไมโครโฟนนะครับ ที่ผมมองว่าไมโครโฟนอ่ะค่อนข้างเก็บเสียงได้ดีเลยนะ แบบถ้าสมมติว่าคุณเน้นถ่าย vlog หรือว่าถ่ายงานส่งอาจารย์ ถ่ายส่งลูกค้าอย่างเงี้ย ผมมองว่าเสียงก็เก็บเสียงของคุณได้เต็มที่อย่างแน่นอนนะครับ นี่ก็คือเรื่องของวิดีโอแล้วก็เรื่องของกล้องหน้านั่นเองครับ
มาถึงส่วนของระบบปฏิบัติการกันบ้างนะครับ เราจะ test บน HyperOS เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ กันนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวจากที่ได้ลองดูเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรเลย เรียกว่าใช้งานได้ปกติอะเนาะ แต่ว่าจะมีปัญหาที่เจอนะครับตอนที่ใช้งานก็คือเวลาที่เราเปิด Wi-Fi หรือว่า Bluetooth เนี่ยบางครั้งเวลาที่เราต้องการจะหาคลื่น Wi-Fi ใหม่ๆนะครับมันหาไม่เจอนะ จากที่แบบแถวๆนั้นอาจจะมีอยู่ สามสี่ คลื่นเนี่ยมันไม่โชว์นะครับอาจต้องรอประมาณ ยี่สิบ วิไปแล้ว สามสิบ วิอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อยจะมาโชว์นะครับในหน้าการตั้งค่าที่เลื่อนลงมาตรงเอ่อ Control Center หรือว่า Status Bar ตรงนั้นนะครับวิธีการที่ง่ายกว่าเนี่ยก็คือเราไปดูใน Setting เลยนะครับกดค้างเข้าไปดูเลย มันก็จะโชว์ได้ไวกว่านะครับรวมถึง Bluetooth ด้วยอย่างอุปกรณ์ที่เราเคย pair ไว้อย่างหูฟังอย่างเงี้ยเวลาที่เรากดเปิด Bluetooth แล้วมันไม่เชื่อมให้นะครับหรือว่าเราหาหูฟังตัวใหม่เนี่ยบางทีมันก็หาช้าคล้ายกับ Wi-Fi เลย ก็กดเข้ามาใน Setting หรือว่ากดเชื่อมเองเนี่ยมันจะเร็วกว่านะครับนี่ก็คือปัญหาที่เกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะซึ่งแน่นอนครับในอนาคตก็น่าจะแก้ไขได้นะเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่ซอฟต์แวร์นะครับฮาร์ดแวร์ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะอันนี้ก็ต้องรอการแก้ไขกันต่อไป อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของแอปที่เจอว่ามี bug นิดหน่อยก็คือแอป Note นะครับตัวแอปเนี่ยเวลาที่เราพิมพ์ไปแล้วเนี่ยมันชอบลบตัวอักษรให้เราไปเองนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าผมดูในการตั้งค่าเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาหรือว่ามีการเปิดปิดฟังก์ชันในการที่จะลบคำอัตโนมัตินะครับรวมถึงในคีย์บอร์ดเนี่ยผมก็ปิดการที่จะเดาคำแบบ auto ให้ผมแล้วด้วย ซึ่งก็มันก็ไม่ใช่ปัญหาจากคีย์บอร์ดเช่นเดียวกันฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นปัญหาจากตัวแอป Note ซะมากกว่า ตรงนี้ก็เป็นซอฟต์แวร์อีกเช่นเดียวกันนะครับก็รอการแก้ไขน่าจะมีการแก้ไขให้ในอนาคตนะครับส่วนอื่นอีกประปรายก็อย่างเช่นแอป Clear Cache File ของตัวเครื่องเนี่ยก็แน่นอนครับมันมีโฆษณามานะครับอันนี้ก็ถ้าเรากดเคลียร์เสร็จรีบกดออกมันก็ไม่เจอโฆษณาอะไรรวมถึงในส่วนของ File Manager เนี่ยก็มีโฆษณาบ้างบางครั้งที่กดเข้าแอป อันนี้ก็อาจจะต้องเป็นข้อสังเกตไว้สำหรับคนที่ต้องการจะซื้อมาใช้งานนะครับก็ถ้าแอปเคลียร์ไฟล์เนี่ยเรากดออกไวแล้วก็ไม่เจอ แต่ถ้าแอปดูไฟล์เนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องทนกันนิดนึงแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันนะครับส่วนสุดท้ายกับแบตเตอรี่นะครับส่วนนี้จากการใช้งานเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นแบบใช้แบบเขียมๆประหยัดประหยัดแบบไม่ได้ใช้งานเป็นปกติชนทั่วไปเนี่ยก็อยู่ได้ประมาณ สิบ ชั่วโมงไม่เกินนี้นะครับสำหรับการใช้งานบน ห้าจี นะซึ่งก็ถือว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรนะครับแต่ก็ไม่ได้น้อยจนแบบแย่จนเกินไปนะครับก็ถือว่าโอเคดีนะครับสำหรับข้อนี้ก็ไม่ได้ติอะไรนะแต่ว่าสำหรับการชาร์จเนี่ยตัวนี้เขาจะให้หัวชาร์จ เก้า ก้าสิบ วัตต์มาในกล่องเลยนะครับก็ทำให้เราชาร์จไวได้แบบสบายๆไม่ต้องไปซื้อหัวเพิ่มนะจากแบต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะครับตรงนี้ก็ถือว่าไวมากแล้วนะไม่ได้ไวที่สุดในตลาดนะครับแต่ก็ไม่ได้ช้าที่สุดหรือว่าช้าเกินไปนะตัวนี้ก็ถือว่าให้คะแนนไปเพราะว่าเขาให้หัวชาร์จมาในกล่องก็ถือว่าดีมากๆสำหรับส่วนนี้นะครับและนั่นก็คือการรีวิวเจ้าตัว poco f6 เครื่องนี้แล้วนะครับผมแน่นอนว่าคุณฟังมาทั้งคลิปคุณก็จะรู้แล้วว่าผมชมมากกว่าตินะครับผมเพราะว่ากับราคาเนี้ยมันน่าประทับใจมากๆนะครับใครที่ข้ามมาส่วนนี้ผมมาสรุปให้ฟังเลยละกันเป็นข้อติก่อนละกันนะส่วนแรกก็คือในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับมันเป็นจุดติหลักสำหรับการใช้งานที่ผมได้ลองมาเลยผมอัปเดตล่าสุดเท่าที่จะลองใช้งานได้แล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทาง Poco Thailand ด้วยที่ส่งมาให้ใช้งานในครั้งนี้นะสำหรับซอฟต์แวร์ตัวล่าสุดที่บอกไปนะครับผม หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ เนี่ยเอ่อมันมีปัญหาอยู่ก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับซึ่งไม่ใช่ปัญหาสำหรับการใช้งานฮาร์ดแวร์แล้วมันแบบเป็นปัญหานะมันคือปัญหาของซอฟต์แวร์ก็คือเวลาเราเปิด Wi-Fi เนี่ยบางทีมันไม่ต่อให้หรือว่าถ้าเราต้องการจะหา Wi-Fi ใหม่เนี่ยมันไม่โชว์ขึ้นมาในหน้าของด้านขวาเขาเรียก Control Center แล้วกันนะง่ายๆนะครับตรง Status Bar ตรงนั้นนะซึ่งพอมันไม่โชว์เนี่ยเราต้องเข้าไปในตั้งค่าเพื่อเห็นทั้งหมดได้เร็วกว่านะครับเพราะว่ามัน delay มันช้าผมเคยนับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วิเลยอ่ะมันถึงจะโชว์ทั้งหมดนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่จะต้องรออัปเดตแก้ไขกันต่อไปรวมถึงบลูทูธเนี่ยเราเคยเชื่อมต่อหูฟังไว้แล้วแล้วมันก็หาไม่เจอไม่เชื่อมให้หรือว่าเราจะหาหูฟังใหม่บางทีก็ไม่ขึ้นมาคล้ายๆ Wi-Fi เลยแล้วก็ต้องเข้า setting ไปดูถึงจะเร็วกว่าอะไรแบบนี้อันนี้ก็ต้องเป็นอะไรที่คงต้องรอการอัปเดตกันต่อไปนะครับน่าจะอัปเดตมาเพราะมีคน feedback ไปแล้วผมคิดว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ในเรื่องของการดีไซน์ที่ผมอาจจะรู้สึกติดนิดนึงนะครับผมแต่เขาก็ให้สิ่งที่ดีกว่ามานะก็คืออย่างในรุ่น เอฟ ห้า เนี่ยที่ผมเคยรีวิวไปปีที่แล้วนะครับมันก็จะมีในส่วนของรูหูฟัง สามจุดห้า มาในปีนี้เนี่ยเขาตัดออกไปนะครับแล้วเขาก็จะใส่ในส่วนของการสแกนนิ้วใต้จอมาให้แทนใน เอฟ ห้า จะเป็นสแกนนิ้วตรงปุ่มเปิดเครื่องอะเนาะมันก็จะต่างกันออกไปนะครับแน่นอนครับว่ามีได้ก็ต้องมีเสียกับราคาประมาณนี้นะซึ่งก็ผมมองว่าช่องเสียบหูฟังมันก็ดีแล้วมันก็มีไว้ก็ดีนะครับแต่ก็เอาโอเคเขาไม่ได้ใส่มาก็ไม่เป็นไรก็มีสแกนนิ้วใต้จอก็ใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะครับในหลายๆครั้งนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดให้ทุกคนได้ฟังแล้วกันว่ามันมีจุดที่ผมเป็นข้อสังเกตเป็นข้อติประมาณนี้นะครับส่วนข้อดีก็เพียบเลยครับอย่างที่ทุกคนรู้เรื่องกล้องเรื่องชิปที่ดีเล่นเกมก็ค่อนข้างโอเคดีเลยไปย้อนดูคลิปตัว test เกมกันได้นะครับหรือว่า daily life อะไรต่างๆคือมันแบบไม่มีปัญหามันใช้งานได้แบบชิลๆเลยนะครับผมมองว่ามันเหลือกินเหลือใช้มากๆแล้วแม้ว่ามันจะไม่มีกล้องอย่าง tele มาให้นะครับแต่ก็กับราคาเท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละมันก็ใช้ได้ไม่ได้แย่นะครับก็ประมาณนั้นแล้วกันสำหรับการรีวิวเจ้าตัว poco f6 เครื่องนี้สำหรับผมน่าซื้อนะครับไม่แย่เลยแล้วก็ถ้าคุณกำลังหามือถือให้ลูกให้หลานใช้หรือว่าพี่ๆ LINE MAN พี่ๆ Grab ต่างๆเนี่ยต้องการจะหามือถือใช้ผมมองว่าตัวนี้ก็เป็นในงบประมาณหมื่นหนึ่งรอช่วงโค้ดลดเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเปลี่ยนน่าสนใจคนใช้ เอฟ ห้า อาจจะไม่น่าสนใจมากแต่ถ้าคุณมาจาก เอฟ สาม หรือว่าต้องการใช้มือถือราคาย่อมเยาจับต้องได้เข้าถึงได้ง่ายอะไรเงี้ยตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ผมแนะนำมากๆเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมเตอร์และ TechLifeNow ก็ลาไปก่อนหวังว่าเจอทุกคนในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ